สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเป็นกระทะสแตนเลสนะคะตะหลิวสแตนเลสเนาะ ฝาหม้อ ไอเป็นแก้วเด้อค่ะ ขอบสแตนเลสเนาะ อันนี้สิเป็นสแตนเลสทั้งแท่งเลยนะคะข่อยมัก ผัวข่อยถามเจ้ามักติ มัก หยิบออกมาเลย ลดราคานำเด้อเป็น หลังจากคริสต์มาสหลังจากไอ้ New Year เนาะเพิ่นก็สิลดราคาเด้อค่ะเพิ่นขายบ่หมดเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเอามาเลยคันเจ้ามักเออข่อยก็เลย เอามาเด้อค่ะ ที่แรกข่อยว่าจะดีเหรอถามสามีนะ ถามสามีแบบหมาหยอกไก่อะทุกคนจะดีเหรอจังซี่นะเอามาโลดคันเจ้ามักหั้นน่ะเจ้าอย่ามาเล่นอยู่นี่ ก็เลยได้มาซั่นเด้อ คันไปซื้ออยู่ตลาดเอเชียเพิ่นก็สิแพงแหน่เด้อค่ะ ประมาณ40-50เหรียญนะคะ อันนี้25เหรียญทุกคน นะ งามเด้อ อันนี้ฝาหม้อเด้อค่ะ เบิ่งฝาหม้อก่อนแล้วสิรู้ว่ากระทะใหญ่ขนาดใด เบิ่งฝาหม้อกันเด้อค่ะแล้วสิรู้ว่ากระทะเพิ่นใหญ่ขนาดใด นะ เพิ่นบอกเอามาโลดเอามาโลดมันถูกเออ นะ25เหรียญทุกคน นะ ลึกดีนำเด้อค่ะ นะดีกว่ากระทะแบบ โตไอ้ดำๆที่ข่อยไปซื้ออยู่ร้านเอเชียเนาะ โอ้ยร่อนออกหมดทอดอิหยังก็ติดกระทะพ่อแม่พี่น้อง ทอดไข่ดงไข่ดาว ทอดไข่เจียวก็ติดกระทะ เบิ่งพุ่นน่ะสแตนเลสเด้อค่ะ เพิ่นว่าอันนี้มันสิบ่ร้อนบ่บ่บ่ร้อนดอก นะคันมันร้อนก็ เจ้าก็สิไปจับทางที่ร้อนน่ะบ่เจ้าอย่าซั่วหลายก็เลยว่าจั่งซี้ก็เอาผ้า ไอ้อันนี้นั่นตั่ว จับนั่นตั่วลึกเด้อค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ นะใหญ่เนาะ พุ่นน่ะเอ้ยใหญ่กว่าโตข้อยอีกนะทุกคน ก็มาเบิ่ง ตะหลิวเด้อค่ะ ตะหลิวนี่ก็สแตนเลส แน่นคักข่อยมักเด้อค่ะ ตกก็บ่แตกนะ
Mommy, I told you, you're not
ข่อยมักแม่นหยังดอกข่อยมัก ข่อยอยากได้ นะข่อยบอกผัวข่อยว่าข่อยมักข่อยอยากได้ เพิ่นก็เลยเอามาเลยคันเจ้ามักเจ้าอยากได้จะเอามาโลด อ่ะหยิบให้นะหยิบให้นะ เออหยิบให้นะเร็วๆอ่ะ Can you pick up for mommy? Pick up that. เอิบเอิบเอิบขนาดลูกข่อยยังยกบ่ขึ้น
Open
อ่าฮะ Open down เพิ่นว่า <laughs> Open down เพิ่นว่าลูกข่อย open down ใหญ่เด้อค่ะ เอามานี่อย่าไปเล่น เลิกนำเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ นะ เบิ่งกันนะ มักเด้อค่ะข่อยมักมัก เดี๋ยวข่อยสิเอากระทะดำให้เบิ่งเด้อค่ะ นะกระทะดำที่ข่อยซื้อมานะ ทุกคนน่าสิมีนะบางคนนะบางครัวเพิ่นน่าสิมีนะคะ เดี๋ยวข่อยเอาให้เบิ่งเดี๋ยวข่อยเอาให้เบิ่ง เนี่ยทุกคน บ้านซุเจ้ามีบ่ ข่อยซื้อมา3 ปี เบิ่งกระทะใบนี้ ข่อยละแบบเสียดายเงิน เสียความรู้สึก เบิ่งมันร่อนออกหมดพ่อแม่พี่น้องข่อยบ่ได้เอาหยังไปขัดเด้มันร่อนออกหมด เบิ่ง เคลือบมาบ่ดีนะคะ งานบ่ดีก็จั่งซี้ล่ะนะ ข่อยเห็นกระทะใบนี้โอ้ยข่อยถึกใจคักพี่น้อง นะ เบิ่ง อาจสิน้อยกว่ากันนิดหน่อยนะคะ แต่กำลังดีใส่กำลังดี เบิ่ง นะ เรามีกลิ่นอันนี้ออกนำนะกลิ่นสีถ้าเขาเคลือบอะมีออกนำแล้วรสชาติขมๆข่อยเลยบ่ค่อยใช้นะข่อยบ่ค่อยใช้เลยแหละบ่ใช้เลยแหละพ่อแม่พี่น้องข่อยเก็บไว้ซื่อๆ แพงนำเด้นี่ แพงกว่าใบนี้อีกเนี่ยแพงกว่าใบนี้อีกนะ นะเบิ่งเนี่ย เอออันนี้สแตนเลสทั้งแท่งเลยนะคะมัก มักได้บัดนี้นะ ผู้ใดมีใบนี้แล้วค่ะสิรู้ว่าเป็นจั่งใด และใบนี้นะคะ ดีกว่า ดีกว่างานดีกว่านะ เอ้ยเบิ่ง